สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับในรายการ The Wax New ปั๊บปั๊บนะครับ พบกับผม ดีเจป๋าหมากนะครับ
อ้าวส่วนผมดีเจเบิ้มนะครับ
อ๋อวันนี้นะครับเราก็มี ข่าวข่าวนะครับที่มาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันมากมายเลยใช่ไหมครับ คุณเบิ้ม
โอ้ใช่ครับมากมายครับ
มากมายมากๆเลยนะครับ และพร้อมกับเพลงเพราะๆอีก เพียบเลยนะครับ
อ้าว
ตอนแรกนะครับเราก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ช่วงนี้ก่อนเลยนะครับ
อ้าว
The Wax New ปั๊บปั๊บก่อนเลยนะครับ ก็เป็นช่วงแรกของรายการเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวเรื่องต่างๆนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โมเดลของ คุณธรรมรัตน์นะครับ คุณบูมคิดว่าไงครับ คุณบูมเห็นหรือยังครับ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วครับก็เกิดอาการประทับใจนิดหน่อยนะครับ
โอ้โหทำไมอะครับ เป็นยังไงอะครับ
เป็นการผสมผสานในด้วยความพอเพียงนะครับ
โอ้โหต้นทุนนี่เขาบอกว่าไม่ถึงห้าบาทนะครับ จริงๆนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอครับ
จริงๆนะครับเขาบอกมานะครับ
โอ้โห
ก็เป็นการใช้กล่อง
มันเป็น
กล่องลังเบียร์นะครับ ง่ายๆเองนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ กลุ่มนี้ใช้ความคิดอันปราดเปรื่องจริง ๆ นะครับ
โอ้
แต
พวกเขาเก่งจริง
่ แต่ส่งไม่ได้ครับ ตามไม่ถึงนะครับ โอ้โหเซ็งมาก
ๆเป็นไปได้ยังไงครับผมไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ เซ็งมากเลยนะครับ คุณธรรมรัตน์ก็คงจะทำใหม่อยู่นะครับ จัดทำใหม่นะครับ ก็
อ๋อ
ตอนนี้นะครับก็เข้า โฆษณาแรกเลยไหมครับ คุณบูมครับ ก็
อ่า
นานแล้วนะครับ
พักโฆษณาสักครู่ครับ
ชอบความเร็ว ต้องเจอเรา สีสวัสดิ์เงินติดล้อ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถรับเงินสดภายใน สามสิบ นาที ของ่ายได้ไว สีสวัสดิ์ เงินติดล้อ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับช่วงที่สองของรายการของเรานะครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ก็ไปฟังโฆษณากันมาแล้วนะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาเข้าประเด็นต่อไปเลยนะครับ คุณบูมเอ้ย คุณเบิ้ม
อ๋อครับ เบิ้มนะครับ
เบิ้มเบิ้มครับอ๋อต่อไปนะครับเป็นประเด็นอะไรนะครับคุณโบมเอ้ยเบิ้ม คุณ
ประเด็นอืม
คันหูนะครับ กับเพลงกระแสคันหูนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ประมาณ สิบกว่าล้านวิวนะครับ ที่เข้าไปดูล่าสุดมานะครับ ก็โอ้โห คุณบูมคิดว่าไงเอ้ยคุณเบิ้มคิดว่าไงมั้งครับ
อ๋อก็สุดยอดอยู่นะครับ
อ๋อสุดยอดนี่เรื่องอะไรครับ
แต่ก็ไม่เหมาะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ
อ๋อโอ้โห สุดยอดมากนะครับ ก็โฆษณานี้ก็ ดังมากเลยนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวดีเจขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ไงดีวะ
ต่อเลยนะ เริ่ม
เอ้า
โอ้ย เป็นไงบ้างครับคุณบูมครับ คุณกับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นลีลาการเต้นหรือการร้องครับ
อ๋อ
คุณที่คุณบูมชอบมากนะครับ
อ๋อมันก็จะผสมผสานกันนะครับ
โอ้คลิปนี้ก็โดนคุณวูดดี้ถามไปก็แทบร้องเลยนะครับ ร้องเลยไหมครับคุณบูม คุณจ๊ะนี่
คอเบ้าแล้ว
คอเบ้าครับคล้ายๆหลุยคอเบ้าหรือเปล่าคุณบูม
อ๋อถ้าใครรู้จักก็จะรู้เหมือนกันนะครับ
ครับครับครับก็ไปนะครับ เราก็พักก่อนไหมครับคุณบูม
อ่าพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
พักกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็พักๆไปเถอะนะครับ
ผมเคยคิดว่าผมมีเพื่อนเยอะ
คงจะดีใช่ไหม
เป็นที่รักของเพื่อนๆ
ถ้ามีใครใส่ใจกับเรา สักคน
จนวันที่ผมล้มลง
ในโลกที่แสนสับสน
เป็นไงเพื่อน
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะดีจะร้ายชีวิตจะเป็นอย่างไร โปรดจำไว้เมื่อไรก็ไม่นาน จะรีบไปหาไม่ว่าเมื่อไรไกลๆไม่สำคัญขอให้นึกถึงฉัน
ขอบใจมาก เพื่อน
เพื่อน
ตลอดไป
คือคนที่อยู่เคียงข้างในช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ไทยสมุทรประกันชีวิต เพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป
โอ้จบไปแล้วนะครับ กับโฆษณาเมื่อกี้นะครับ โฆษณาเมื่อกี้นะครับ
อืม
ใครเป็นคนเล่นนะครับ คุณบูม
อ๋อคือพ่อของเพื่อนเราเองนะครับคุณหนุ่มเดอะแว็กนะครับ
ใครนะครับ อ๋อ คุณหนุ่มเดอะแว็กนะครับโฆษณานี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ ก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ คุณคนนี้ชื่อเป็นบิดาของคุณหนุ่มเดอะแว็กนะครับ ไปเล่นโฆษณานี้นะครับ ใครก็หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ
อ๋อ ครับ
เข้าประเด็นอื่นต่อเลยนะครับจบกับ
หัวข้อต่อไปครับ
พวกเรานะครับ มาเข้าช่วงที่สามเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราเข้ามากับเรื่องคุณบูมคิดว่าห้องเรามีคน แอปไหมครับ แบบผู้ชายแอปอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณบูมว่ามีไหมครับ
ผมว่ามีนะครับ
อ๋อครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ก็เราก็ไม่รู้นะครับ ก็ คุณบูมอยากจะฝากถึงคนแอป ว่าไงบ้างครับ
ก็แอดให้เตรียมตัวหน่อยนะครับระวังไว้ครับ
<laughs> ระวังไว้นะครับ ก็คุณบูมเตือนไว้แล้วนะครับ ก็อย่า ให้มากเกินนะ ใช่ไหมที่คุณบูม
อืมระวังตัวไว้
แล้วก็ <laughs> แล้วก็นี่ครับ คนที่ชอบหม้อนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณบูม คิดว่าไงครับ
อ๋อก็เป็นพวก ไม่มีไม่มีความสามารถส่วนตัวนะครับ
ครับครับ ก็ช่างมันเถอะนะหม้อหม้อช่างช่างมันเถอะนะครับ
อืม
มาเรามาเข้าประเด็นนี้เลยดีกว่าคุณบูมครับ เรามาประกาศผล top five กันเลยนะครับ ว่าใครเป็นหนุ่ม มาแรงนะครับมาแรงสำหรับขึ้นวิทยุของเรานะครับ ก็เรามาเริ่มจาก อันดับที่ห้ากันเลยนะครับ คุณบูม ใครครับคุณบูม
โอเคครับ ใช่
ใครคุณบูมไม่รู้เหรอครับอ๋อก็อันดับที่ห้านะครับ
อ๋อเป็นนะครับ
ก็คือคุณ แปะเรเก้นะครับ <laughs> คุณแปะเรเก้ของเรานั่นเองนี่ครับ
อ๋อคุณแปะ
ก็คุณแปะนะครับ ได้กระแสความนิยมจากวันจันทร์เมื่อวันจันทร์นะครับ ที่เขาชูดบาสนะครับ โอ้โห
โอ้ยไกลมากนะครับ
ใกล้ใกล้ใกล้เอ้ยไกลมากนะครับ โอ้โหชูดแม่งชูดโอ้โหฟรับ สาวๆกรี๊ดอ้ายตบมือตบมือกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็
อืมสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดมากนะครับ ไม่รู้จะทำได้ไงนะครับ โอ้โหเจ๋งมากเลยครับ แล้วก็มีประเด็นอื่นอีกมากมายนะครับ แต่อันดับที่ห้าเราก็พูดได้เท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ top four ของเอ้ยต่อไปอันดับที่สี่ของเรานะครับ
อ่าสี่ครับ
คือคุณ คุณกกนะครับ
ใคร
คุณกกของเรานั่นเองนะครับ
อ๋อ
กก The Wax นี่ครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับคุณบูม
ก็โอ้โหเขาดีมากเลยนะครับ
โดยเป็นมือกลองสุดยอดนะครับ
มือกลองโอ้ยระดับสายฟ้า
เหยียบเหยียบอะไรนะเหยียบลูกกระเดือกเอ้ย
กระเดื่องครับ
กระเดือก เอาเหยียบลูกกระเดือกดังยังไงดังไงนะครับ
กระเดื่องครับ
ตับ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 เนี่ย
จบ อ๋อ
อ๋อ
สุดยอดเลยครับ
คุณวีระเดชนี่เขามีดีตรงหน้าตาด้วยนะครับ โหตอนนี้นะตัดผมตัดผมใหม่นะครับ คุณรู้หรือรู้หรือยังครับคุณบูม
อ๋อ รู้แล้วครับสุดยอดครับทรงใหม่ของเขา
โอ้โหหน้ารูปไข่จริงๆเลยนะครับทรงเขาโอ้โห ต่อไปนะครับ เรามาเข้า คนที่สามเลยนะครับ ชื่ออะไรนะคุณบูม
โอ้โหใครนะครับ
คุณต้นเดอะแว็กนะครับ มึงไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
อ๋อ
คุณต้นเดอะแว็กของเรานั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับคุณบูม
โหสุดยอดครับเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สุดยอดขึ้นนะครับ
โอ้ใครปีนครับสุดยอดนี่โอ้
โอ้โห
คุณต้นนี่เขาเป็นแบบ ความสุดยอดของเขานะครับ อยู่ที่แบบ เป็นไงครับ อยู่ที่หน้าตาหรือความสามารถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความสามารถเขาสูงนะครับหน้าตาก็ดีเลยครับ
โอ้ โอ้โหเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งนะครับที่
ครับ
สาวๆหลายคนก็เล็งไว้นะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้แล้วใช่ไหมครับคุณบูม
ครับ
ทำไมอะครับ
เขามีเจ้าของแล้วครับ
อุ้ยมีคนเป็นเจ้าของอะครับ เป็นใครอะครับ ชื่ออะไรเปิดเผยได้ไหมครับ
อ๋อ เอาไม่ได้ครับเดี๋ยวเกินเลยครับ
อ๋อหลงรักคนมีเจ้าของแอบมอง สาวๆอาจจะคิดอย่างนี้อยู่นะครับ ต่อไปแล้วก็เหลืออีกสองอันดับนะครับ
นะครับ
เราก็ไป
อ๋อ
พักกันสักครู่นะครับ ชมฟังโฆษณาก่อนนะครับ
ครับ
พี่มืด ลาบอร่อยดีทำไงอ่ะ
โอ้ยไงเอาสินมาฟักเหมือนหมูหนูขวยมันสูงใส่จังปุ่งที่บุกหน้าแดกกลัวมันแค่อย่างหมดคนคนละซิมเบิง
อีกทีดิ
จันมาบอกเขาด้วยนะ
เอาซีนมาซับๆๆเลยไปกวดน้ำพ่อน้ำมันซุกเลยไปปรุงด้วยเกลือใส่ผักชีผักหน้าผักบัวหัวสีไก่คนนี้ไม่เข้ากันแล้วก็ซีมเบิ่ง
ยังไง
มาแล้วนะครับกับเรานะครับก็ประกาศจะประกาศกันเร็วๆนะครับ ตอนนี้
ครับ
เวลาจำกัดมากนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคุณ คุณน็อตนะครับ
คุณ
<laughs> ไม่ใช่คุณบูมคุณน็อตนะครับก็ได้อันดับที่สองนะครับจากความหล่อของเขานะครับ
อ๋อน็อต
และความนิสัยดีนะครับ
โอ้ย
ก็ต่อไปนะครับก็อันดับที่หนึ่งเลยนะครับเราประกาศอย่างรวดเร็วนะครับจะครบสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะลง
อ้าวโอ้โห
YouTube ไม่ได้นะครับต่อไปนะครับที่หนึ่งนะครับก็คือคุณธีรพงศ์นะครับโอ้โหจากความแรงของเขานะครับ
มีลุ้นครับมีลุ้น
ความหล่อและความ
โหดมากครับ
สุดยอดของเขานะครับ ความสามารถอันปราดเปรื่องสุดยอดนะครับ
ทักษะก็ดีทุกอย่างครับ
จริง ๆ นะครับ คุณธีรพงศ์ก็ได้ตำแหน่งของเราไปนะครับ
ครับ
ก็
สรุปเขาเขาพลาดดาวไปแล้วของเรา
ครบห้าอันดับแล้วนะครับกับ top five ของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราก็อยากจะขอเตือนกับสำหรับคนที่ชอบ นินทานะครับ ใช่ไหมคุณบูม
ครับนินทาคนอื่นครับใช่ครับ
โอ้โหโคตรเกลียดเลยนะครับ
โอ้ย
อยากจะเอาหน้า เอ้ย
เรื่องนี้อันตรายมากครับสำหรับคนไม่ระวัง
เอาเท้าไป ถีบหน้ามากเลย โอเคครับ โอเคครับคุณบูม เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้นะครับยาว
เราต่อไปชั้นสองก็ได้นะ